สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาอีกรอบนะครับสำหรับดองของเล่นนะครับ แล้วก็ตัว Pocket Horse นะครับ ซึ่งผมเพิ่งจะได้ตัวนี้มาใหม่นะครับ ก็คือไปตามหามาแล้วก็เพิ่งเพิ่งเจอคนขายแล้วก็ทักเข้าไปนะ โอเค ตามหามานานแต่ว่าจอก็ตามปกตินะครับ มันก็ลางๆหน่อย ส่วนไอ้ตัวนี้ก็ของเมื่อสามปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าจอเข้มกว่านะ ก็อันนี้เริ่มแรกก็เขาจะให้ตั้ง เอ่อ เวลาก่อนนะครับ ผมก็จะตั้งก่อนแป๊บหนึ่ง ดูก่อนกี่โมง สี่ทุ่มสี่สิบแปดนะครับ ก็คือเท่าไหร่สิบอ่า แล้วก็กด สี่สิบแปดให้สี่สิบเก้าเลย อ่า แล้วก็ พี เอ็ม แล้วก็เปิดเสียง อ่า ไทป์นะครับ ไทป์ผมจะขึ้นให้ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ เท่าที่ผมจำได้มันจะมีแบบ เอ บี ซี ก็คือมีเป็นม้าเยอรมัน ม้ามองโก ม้าอเมริกานะครับ อันนี้คือ เอ บี ซี นะ ผมจะให้ตัวนี้เป็น A ตัวนี้เป็น B นะครับส่วนชื่อเนี่ยมีแต่ภาษาอังกฤษนะ ไม่เชื่อก็ลองดูนี่นะ เช็คก่อน ผมก็เนี่ยหมดแล้ว ผมก็ตั้งไม่ถูกไง มีแค่นี้ ก็กดมันไปเถอะ อ่า นะครับ อ่า นี่ก็คือจะเล่นแล้ว ก็คืออายุศูนย์นะครับมีสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้ปล่อยไปก่อนนะ กด A ก็คือม้าเป็นรุ่นที่หนึ่ง ยังไม่มี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร อารมณ์หรือระดับ เออ ระดับ การวิ่ง เริ่มวิ่งเร็ว เริ่มวิ่งกลางเร็ว เริ่มวิ่งท้ายเร็วนะครับ ส่วนนี้ชื่อเนาะ อันนี้เวลานะครับ ถ้ากดตัวกลางจะเป็น อ่า ให้อาหารกด A คืออาบน้ำนะครับ แล้วก็ลูบหลัง ถ้าอายุศูนย์ขวบจะเป็นแบบนี้ก่อนนะครับ มีเท่านี้ นี่นะ อ่า ส่วนอันนี้คู่มือนะครับ ที่เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆ เอ่อ เดี๋ยวจะอธิบายคร่าวๆไปก่อน แต่มันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะ สำหรับคู่มือนะครับ อ่า อันนี้นะครับ ก็ปุ่มจะมีอะไรบ้างมี อ่า เดี๋ยวเอานี้ชี้แล้วกัน นี่ A เลือก อันนี้ อ่า ไปทางช้อยก็คือ จะดูว่าเป็นอายุเท่าไหร่เวลาอะไรนะครับ B ก็จะเข้าโหมด ให้อาหาร อาบน้ำ อันนี้ยกเลิกปกติ ขออภัย อันนี้ปุ่มรีเซ็ตอยู่ข้างใต้นะครับ อันนี้เป็นเวลาที่จะผสมพันธุ์กันใช้อันนี้นะครับ ส่วนตัว เสียง ก็ต้องกดตัว C ค้างไว้แล้วกดหางลงนะครับ นี่คือใส่ฐานนะคือใส่ฐาน สาม เอ นะครับ อันนี้ สาม เอ เนาะ <coughs> แล้วก็ฐานฐานสำหรับหน้าจอก็จะเป็น ใช้ ซี สองศูนย์สองสาม นะครับ นี่คือตั้งเวลาเห็นไหมมีไท ไท A B C นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ว่า A B C คืออะไรผมแปลก็คือให้ Google มัน translate ไปนะครับ นี่นี่นี่ก็ลองกดพอสและอ่านดูนะ ส่วนนี้ก็ชื่อนะครับ โอเค อันนี้ก็อายุ ของม้าแล้วก็ ท้ายของม้ามันจะเป็น อารมณ์ จริงจังอะไรอะไรประมาณเนี้ย ขึ้นให้เหมือนเดิม และอันนี้ก็จะเป็นท้ายของม้าแบบ ถ้าตรงนี้เร็วก็คือออกสตาร์ทเร็ว ตรงกลางช้าส่วนปลายก็คือช้ามากนะครับ มันก็จะมีสาม type แบบนี้ก็คือ เร็วตอนแรก เร็วตอนกลางเร็วตอนปลายก็คือเรียกม้าตีนปลายนั่นเอง อันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับก็คือกดตัว C แล้วก็กดหางม้าลงมาก็จะเป็น ปรับเวลาว่านี่นี่นี่แล้วก็มาเลือกตรงนี้ให้เป็น on หรือ off นะ อ่าต่อไป เอาตรงนี้กับเมนู อันนี้คือถ้าม้าสองขวบสามารถเข้าแข่งขันได้นะครับ แล้วก็ อันนี้เหมือนกันถ้าม้าสองขวบก็จะฝึกได้ ส่วนอันนี้ก็คือเป็น ให้อาหารปกติให้อาหารอาบน้ำอันนี้ถ้ามาสองขวบมันมีเข้านอน นะครับอันนี้คือรูปหลัง ส่วนนี้ถ้ามาสองขวบก็คือให้อัดวิตามิน ส่วนอันนี้ ไม่มั่นใจว่าม้ากี่ขวบถึงจะผสมพันธุ์ได้ อันนี้ก็เวลาม้าเรียกเรานะครับ ก็จะมีเสียงร้องก็จะให้แครอทหญ้าน้ำตาลนะครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวผมจะมีคำแปลเนี้ยเรียกแล้ว นี่นะครับ อาจจะปรับใบเรียกไปนี่เห็นไหมม้าจะเรียกเราอย่างนี้ เราก็จะกดเข้าไปเมนูให้อาหารก็มีแครอท มีหญ้า มีน้ำตาลนะครับ ให้แครอทไปก่อน ไง ถ้าให้อีกทีให้กินไหม กินอยู่ อ่าอันนี้ไม่เอา อาบน้ำ อาบน้ำไหม ไม่อาบ ลูบหลัง อ่า โอเค จบ แค่นี้ อันเนี้ยตอนอายุศูนย์มันจะทำได้แค่นี้นะครับ ส่วนตอนนี้ม้าผมมันไม่วิ่งอ่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำยังไงให้มันวิ่งนะ ผมก็ศึกษาวงจรไม่เป็นซะด้วย อ่า ต่อมาเป็นเคสสำหรับธงนะครับ เมนูธง อันนี้คือแข่งขันกับคนอื่น มันก็จะวิ่งไปเรื่อยนะครับ แข่งขันกับในคอมตัวเองก็คือคอมม้าตัวเองนั่นแหละ ก็จะมีตัวให้เลือก แต่ว่าแต่ว่าเราส่วนใหญ่เราไม่ได้เลือกเนาะ แล้วก็ส่วนอันนี้นะครับ ก็จะเป็นรอบของการวิ่งนะครับ อันเนี้ย สูงสุด หกสิบ เซน หนึ่งร้อยยี่สิบ เซน หนึ่งร้อยแปดสิบ เซน หมายถึงที่ม้าจะวิ่งให้เราเจอนะครับ เนี่ย เมื่อมีคำสั่ง go ก็ให้กดหางม้า โอเค เดี๋ยวเบาเสียงทีวีก่อน อ่า ต่อมานี่นะครับ กดแข่งขันเนี่ย ห้า สี่ สาม หนึ่ง go go ก็ให้กด อ่า หางม้า แล้วก็จะมีบางอย่างก็คือ ม้าไม่วิ่งก็คือหลับเลย หรือว่าไม่ ไม่เคารพเราอะ เรียกว่าอะไร เออ ไม่วิ่งอะ ส่วนอีกอันนึงจะเป็นเมนู ฝึกนะครับ ที่แปลใน Google Map ก็คือ วันหนึ่งจะฝึกได้สี่ครั้ง อันนี้ถือว่านับเป็นหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง และสี่ครั้งนะครับ เมื่อฝึกเสร็จ ถ้าสมมุติว่ายกมือเยี่ยมอะไรแบบเนี้ย ให้กดหางม้าหนึ่งที แล้วม้าจะวิ่งประมาณ สามสิบ วิ นี่นะ ถ้าผมแปลถูกแล้วก็อ่านคำพูด อ่านญี่ปุ่นแล้วแปลถูกอ่ะ โอเค ส่วนอันนี้เมนูฝึกนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนความจำ ทดสอบความจำของเรานะครับ มีให้เล่นอยู่ สามสิบ วิ ก็อย่างเช่นมันกด สอง มา เราก็กดซ้ำมันอีกสอง อีกตาหนึ่งก็เป็น สอง สาม เราก็ต้องกด สอง สาม ตาม หรือว่าก็ สอง สาม สาม แล้วก็ย้ำ สอง สาม สาม เนี่ย ประมาณเนี้ย สิบ ถึงประมาณ สิบ ครั้งอะนะครับ และถ้าเราผ่านอะ ก็จะกดเยี่ยม ไม่ผ่านก็จะเป็นไม่ อ่า ห่วยนะครับ แล้วก็ไปเป็นโปรแกรมฝึกเนี่ย ก็จะเป็นอันนี้ อ่า ต่อมาเนี่ยครับ เมื่อม้าอายุเท่าไหร่ไม่รู้ อ่า หกขวบไหม เมื่อม้าหกขวบสามารถผสมพันธุ์ได้ มีการให้ดอกไม้ เป็นฝ่ายให้ใจรับใจ ไม่รู้เหมือนกันนะ ยังไม่เคย เพราะว่าเนี้ย เพิ่งได้มาจริงๆ เพิ่งได้มาประมาณวันอังคารหรือวันจันทร์นี่แหละนะครับ หมดแล้วคำสั่ง เรียบร้อย นะครับ หมด อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นของ Pocket Horse นะครับ ที่ อ่า เป็นของเล่นตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง เลยนะ โอเค ถ้ามีอะไรคืบหน้า หรือว่าผมสามารถผสมพันธุ์ได้ ผมก็จะมาถ่ายคลิปให้ดูนะครับ แต่ว่า ก่อนอื่นคือ เจ้าสองตัวนี้มัน ไม่วิ่งเสียใจ ถ้าใครจะดูคลิปวิ่งก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆเมื่อสามปีที่แล้วครับ ผมถ่ายตัวนี้ไว้ มันยังวิ่งอยู่นะสามปีที่แล้ว นะ นี่นะครับ ของเล่นเมื่อปีอะไรปีสองพันหนึ่ง ทั้งคู่นะครับ อันนี้เป็นตัวเห็นไหมเบอร์หกกับเบอร์เก้า หกเก้าพอดี โอเค สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ สำหรับ Pocket Horse ของค่ายโทมี่นะครับ ขอบคุณครับทุกคน ถ้าใครมีของเล่นเก่าๆ แล้วก็ มาคอมเมนต์หรือแชร์กันได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย โอเค บ๊ายบาย ขอบคุณมากครับ เย้